สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักอย่างสูงครับ วันนี้ก็ มา บ้านเป้านะครับ บ้านเกิดของตัวเอง แล้วก็มีภารกิจ สำคัญ กับเพื่อนฝูงที่บ้านภู ตอนนี้ก็เลยเดินทางจากบ้านเป้า มาบ้านภูนะครับระยะทางก็ประมาณ สามกิโลนะครับ แต่จากระยะทางที่มานี่ก็ มันเป็นถนนที่สวยงาม ตามธรรมชาติเราสร้างมานะครับ ก็เลยอยากจะให้เห็นบรรยากาศในช่วง เส้นทางระหว่างบ้านเป้ากับบ้านภูนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นเนินโรงเรียนพลังราชพิทยาสรรค์นะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบล ผมก็จบอยู่ที่นี่นะครับ เป็นรุ่นสามของโรงเรียนแห่งนี้นะครับ นี่ ก็เป็นเนินพลังราชก็ลงนะครับตอนนี้ลงจากเนินพลังราช ใกล้จะถึงบ้านภู ฉะนั้นท่านก็จะเห็น ฟูจินะครับ ของบ้านภูนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ถนนสายนี้ นะครับ ดูแล้วก็สวยงามนะครับ มีฟูจิขวางหน้าเอาไว้อืมนี่ตรงนี้ โอ้โห ใครมาตรงนี้ก็ประทับใจนะครับ หลายท่านก็คิดว่า มันเป็นที่อื่นไม่นึกไม่ฝันว่าจะเป็นบ้านเป้าบ้านภูนะครับอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารนะครับเห็นไหมครับ นี่สวยงามมากเลย นี่เข้าตรงบ้านภูพอดี บรรยากาศของตำบลบ้านเป้านี่ก็ เป็นบรรยากาศที่ภูเขาล้อมรอบนะครับ แต่ตรงนี้เป็นเสน่ห์เสน่ห์มากเลยนะครับ ตั้งแต่เล็กจนโตก็ มาเห็นแบบนี้นะครับอืม มาบ้านภูข้างในก็ตรงนี้แหละสัญลักษณ์จริงๆของบ้านภูนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องได้ มากินลมชมวิวนะครับ จากอำเภอนิคมคำสร้อยมามาอำเภอหนองสูงนี่ ไม่ใช่ธรรมดาโดยเฉพาะ ไฮไลท์ที่บ้านเป้าบ้านภูนะครับ ขอบคุณมากครับผม